ตั้งแต่เราเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยก็คำนึงถึงเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้น เพราะว่าเมื่อสุขภาพเราดี สุขภาพโลกก็จะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ โซน Better Me นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่การกินการนอนการออกกำลังกายค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการร่วมออกบูธ pavilion ของสถานพยาบาลหลายแห่งเลย เช่น สภากาชาดไทย โรงพยาบาลรามาธิบดี เมดพาร์คฮอสพิทอล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือว่าจะเป็นคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และอื่นๆอีกหลายโรงพยาบาลเลยที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ก็มารวมกันอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งคนที่มาเดินในงานนะคะก็สามารถจะมาเช็คสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมให้กับทุกเพศทุกวัยได้ทดสอบสำรวจตัวเองนะคะ โดยเฉพาะค่ะโรคที่ฮิตติดเทรนด์คนทำงาน หลายคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะคะ อย่างเช่นโรคซึมเศร้าออฟฟิศซินโดรมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีการคัดกรองมะเร็งด้วยหุ่นยนต์ดินสอ ต้องบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังก้าวหน้าทางการแพทย์มากๆเลยค่ะถัดมาคือสังคมผู้สูงวัยนะคะ โซนนี้จะพาไปหาคำตอบกันว่า ผู้สูงวัยจะอยู่อย่างไรให้เป็นสุข ทั้งการวางแผนก่อนเกษียณ รวมไปถึงการอยู่ร่วมกันของคนหลากหลายวัย แล้วก็การดูแลผู้สูงอายุค่ะ ถัดมาคือกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning ตรงนี้จะมีแนวคิดที่จะส่งเสริมพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่ ตลอดจนส่งเสริมแนวคิดด้านธุรกิจเพื่อสังคมสำหรับผู้ประกอบการยุคใหม่ด้วย มีต้นแบบเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้นำไปปรับใช้ในแบบฉบับของตนเองค่ะ ที่เห็นน้องๆเขากำลังปั่นกันอยู่นี้นะคะ เป็นการปั่นจักรยานเพื่อให้เกิดพลังงานไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าที่ได้เนี่ยเอาไปใช้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งจริงๆโมเดลแบบนี้ในพื้นที่ห่างไกลก็มีการนำไปใช้กัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้พลังงานสะอาดแล้วก็พลังงานหมุนเวียนด้วยโซน Better Me ก็เลยจะครอบคลุมทุกอย่างนะคะ เรื่องของการใช้ชีวิตของเราให้ดีขึ้นค่ะ